ไอ้คนที่ไม่เคยติดคุกเนี่ยมันคึกเหลือเกิน คือดิ้นประเภทไม่รู้จักคำว่าคุกเลย ผมก็สรุปอย่างนี้นะครับเดี๋ยวจะเชิญทุกคน นะครับบรรดาเพื่อนพ้องน้องพี่ ผู้ร่วมชะตากรรมด้วยกันกับพี่น้อง เพื่อจะบอกว่าค่ำคืนนี้ เป็นค่ำคืนที่ทรงคุณค่ามากที่สุด ผมขอส่งเสียงบอกไปยัง บุคคลสำคัญ ต่อร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ คือนายมีชัยฤชุพันธุ์ ถ้าคุณมีชัยจำผมได้ ตอนนายมีชัยเขียนรัฐธรรมนูญ ปี 2534 ผมเป็นคนบอกว่าประเทศนี้มีคนชื่อมีชัยสองคน คนหนึ่งทำหมันประชากรอีกคนหนึ่งทำหมันประชาธิปไตยนี่พูดไว้เมื่อปี 2534 และถ้านายมีชัยจำได้ ตอนที่นายมีชัยเขียนมาตรา 27 เหมือนมาตรา 44 ในฉบับนี้ ให้รสช.ในขณะนั้น คงอำนาจนิติบัญญัติบริหารตุลาการจนกระทั่งได้รัฐบาลใหม่ ผมอยู่รามคำแหงตั้งเวทีท้าทายกฎอัยการศึกจับกันหลายรอบ ท้ายที่สุดนายมีชัยเป็นคนนัดผมไปคุยที่ทำเนียบรัฐบาล ในห้องวันนั้นมีด็อกเตอร์ชัยยาลิมวิไลนั่งอยู่ด้วย นุ่งกางเกงยีนแบบนี้ครับ หุ่นอาจจะบอบบางมากมากกว่านี้ ผมบอกกับนายมีชัยว่า ผมไม่มีวันที่จะยอมรับมาตรา 27 ได้ ถ้าไม่เอามาตรา 27 ออก ก็จะต้องต่อสู้กัน ไม่ว่าอำนาจของท่านจะใหญ่เพียงใด แต่ชี้ชัดว่า รัฐธรรมนูญจะให้อำนาจบุคคลหนึ่งบุคคลใด ใช้อำนาจนิติบัญญัติบริหารตุลาการไม่ได้ ปี 2534 นายมีชัยบอกกับผมที่ทำเนียบรัฐบาลว่ายินดีเอามาตรานี้ออก เวลาผ่านมา 25 ปี นายมีชัยเอามาตรานี้ใส่เปลี่ยนจาก 27 เป็น 44 ถ้านายมีชัยจำได้อีกต่อมาว่า หลังจากนั้นนายมีชัยใส่เรื่องนายกคนนอกเข้าไป การต่อสู้ในเหตุการณ์เมษาพฤษภา 35 นายมีชัยต้องจำอย่างหนึ่งกันว่า พวกเราหลายคนได้ร่วมในการต่อสู้กัน อยู่กันทุกสนาม แต่สุดท้ายหลังจากจำลองศรีเมืองถูกจับ นายจตุพรกับพรรคพวกนี่แหละ ที่กลับไปใช้ฐานที่มั่นสุดท้ายฝ่ายประชาชนที่รามคำแหง และไปชนะกันที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงที่นั่น เวลาผ่านมา หลังจากพฤษภา 2535 พวกเราเนี่ยนะครับ อาจจะแตกต่างความคิดกันบางเวลา แต่เพื่อนพ้องปี 2535 เวลานี้มีการพูดคุยกันมากมาย อุสมานลูกหยี ปี 2535 นี่นะครับ เขาก็ fever คนหนึ่งในสนามการต่อสู้นั้น วันนี้ก็มา อยู่กับคณะ ฝ่ายประชาธิปไตยเช่นเดียวกับ ท่านอาจารย์วิโชติและพวกเราหลายๆคน ผมบอกกับพี่น้องวันนี้ว่า ให้พี่น้องสบายใจได้ แม้ว่าวันนี้ครับ บางคนอาจจะมีความดีใจ ว่าได้ปิด Peace TV ได้ แต่ผมบอกกับพี่น้องเลยว่า ผมมีความรู้สึกสมเพชเวทนา ผมไม่เคยเจอเผด็จการที่ไหนในโลกที่กระจอกขนาดนี้มาก่อน ผมต้องการเนี่ยนะครับต่อสู้กันด้วยเกียรติยศ ความจริงระยะเวลาเหลือ 17 วัน ประชาชนเขาสรุปไปนานแล้ว ว่าเขาจะรับหรือไม่รับ แต่ผมอธิบายกับพี่น้องว่า เพราะเขามีความเชื่อว่าถ้า 17 วันนี้ ไม่ได้เห็นหน้าพวกเราที่ทางทีวี ความคิดของประชาชนจะเปลี่ยน ผมจะบอกกับพลเอกประยุทธ์ว่า นอกจากไม่เปลี่ยนแล้วยังจะไปใช้สิทธิ์มากยิ่งกว่าเดิมจำปากผมไว้ วันนี้เราต่อสู้กันประเด็นเดิมๆเรื่องนายกคนนอก เรื่องสวที่มาจากการลากตั้ง ปี 2534 ไม่มีองค์กรอิสระ ปี 40 มีองค์กรอิสระยึดโยงกับประชาชน 50 ไม่ยึดโยงกับประชาชน มาคราวนี้ ยิ่งไม่ยึดโยงกับประชาชน เพราะฉะนั้นผมจึงบอกกับพี่น้องว่า เราอย่ารีบเรื่องการเลือกตั้ง เลือกตั้งภายใต้กติการัฐธรรมนูญฉบับมีชัยนี้ ไม่มีวันจะได้รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง ใครอยากจะเป็นนายกที่มาจากการเลือกตั้งมีพวกเดียวเท่านั้น คือพวกอยากฆ่าตัวตาย นายกรัฐมนตรี ต้องเป็นพลเอก ไม่พลเอกประยุทธ์ก็พลเอกประวิตร ความจริงก็คือว่า ผมเคยบอกท่านไม่ใช่เหรอ ว่าที่ทำมาทั้งหมดไม่เคยแย่งชิงอำนาจกับท่าน ท่านอยากอยู่ต่อไปเป็นชาติท่านก็อยู่ไป ไม่พอใจขอต่อชาติหน้าผมก็อนุญาต แต่อย่าได้ทำประชามติกันแบบนี้ ผมเป็นคนหนึ่งที่เรียกร้องให้มีการทำประชามติ แต่ประชามติมันต้องมีความเสมอภาค มันสามารถที่จะพูดได้ เนี่ยครับ กกต.ก็ไม่รณรงค์ ป้ายเนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่หายากเป็นสิ่งที่เร้นลับ แรงกระเพื่อมในพื้นที่ก็ไม่มี วันๆไม่ต้องทำอะไร ไล่จับเด็กเนี่ยนะครับนักศึกษา วันๆเนี่ยนะครับติดตามกันว่าใครส่งจดหมายไปบ้าง ทั้งที่จดหมายฉบับที่บิดเบือนที่สุดคือจดหมายของกกต.ไม่มีใครบิดเบือนเท่านี้อีกแล้ว เพราะฉะนั้นครับ พราหมณ์ศักรพีเนี่ยเพิ่งเดินทางไปที่จังหวัดอุดร และจังหวัดหนองบัวลำพู อุดรมีผู้ต้องหา4 คน หนองบัวลำพูมีผู้ต้องหา3 คน ถูกดำเนินคดีข้อหาชุมนุมเกิน5 คน ศาลบอกวุ่นวายไปหมดแล้วคิดอะไรไม่ออก มีผู้ต้องหา3 คนถูกดำเนินคดีข้อหาชุมนุมเกิน5 คน1 2 3มันไม่ถึง5เนี่ย อุดรธานี4 คน ชุมนุมเกิน5 คน1 2 3 4ศาลยังปวดหัวเลยครับ นี่ขนาดเป็นศาลทหารนะ ดำเนินคดีชุมนุมเกิน5แต่ถูกดำเนินคดีเพียงแค่3 คน เห็นไหมครับว่าทำแต่ละอย่างเนี่ยนะครับ ประชาชนเขาอดทนจะตายแล้ว อยู่2 ปีได้รถไฟความเร็วสูง3 โลครึ่งดูสิครับ ถ้าอยู่4 ปีได้7 กิโล อยู่8 ปีได้14 กิโล อยู่16 ปี ได้28 โลชาตินี้ไม่ถึงโคราชผมบอก เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ท่านก็บอกว่า มีคนโกงเต็มบ้านเต็มเมือง แต่ปรากฏว่าการทำประชามติหนนี้ครับ กติกาก็เริ่มโกงแล้ว ทุกอย่างเอาเปรียบหมด และก็คิดว่าการปิดหูปิดตาปิดปากปิดจมูกนั้นท่านจะชนะ ท่านต้องศึกษาเผด็จการรุ่นพี่นะผมจะบอกให้ เผด็จการรุ่นพี่บางคนเนี่ยนะครับเวลาใหญ่ก็ใหญ่มาก และพูดสุภาพกันเสียด้วยซ้ำ แต่เกิดเหตุนะครับ คนในครอบครัวเขาเล่าเองว่า อย่าว่าแต่เก็บเสื้อผ้าเลย เก็บกางเกงในก็ไม่ทัน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับประวัติศาสตร์มันอธิบายว่า อำนาจมันไม่ใช่สิ่งจีรัง ยิ่งมีอำนาจมากยิ่งใช้มากมันก็ยิ่งหมด วันนี้ใช้กับ Peace TV เนี่ย มันจะเหลือได้ทักเท่าไหร่อำนาจ เพราะฉะนั้น Peace TV จอดำเรานับถอยหลัง ผมหวังว่าอีกไม่กี่วัน ท่านคงจะได้รับบทเรียนอย่างเดียวกัน แต่พวกผมไม่ขับเคลื่อนไปเผชิญหน้ากับท่านหรอก มีคนไม่ชอบท่านก็ไม่ใช่เฉพาะพวกผมหรอก พวกท่านกันเองก็เริ่มไม่ชอบกันไม่ใช่เลย ถ้ายังมีพวกผมอยู่หน้าจอเนี่ยนะครับ ท่านก็จะอ้างเหตุมาดีกัน เมื่อไม่มีพวกผมหน้าจอโทรทัศน์ ท่านก็จะได้ทะเลาะกันอย่างสมบูรณ์แบบ แต่สิ่งที่สำคัญก็คือว่า ก่อนที่เราเนี่ยนะครับจะร่วมส่งท้ายกันนั้น เอาบทเรียนวันนี้เป็นสิ่งสำคัญที่สุด ว่าประเทศไทย 84 ปี เราก็รอประชาธิปไตย พม่าเนี่ยนะครับรอมา 50 ปี ได้โอกาสเขาไม่รั้งรอ แต่เราอยู่ในวงจรอุบาทเนี่ยนะครับภาษาพลเอกชวลิตเนี่ย มียึดอำนาจ มีการต่อสู้ของประชาชนมีการเลือกตั้ง มีการยึดอำนาจมีการต่อสู้ของประชาชน วันเวลาถ้าเราได้ประชาธิปไตยมานั้น เราต้องทำสัญญาประชาคมกันอย่างหวงแหนว่า เราจะไม่ยอมให้ใครยึดอำนาจประชาธิปไตยของเราได้ไปอีกแล้ว เราต้องการกองทัพที่เป็นนักประชาธิปไตย ไม่อย่างนั้น2 ปียึดอำนาจ3 ปียึดอำนาจ4 ปียึดอำนาจ10 ปียึดอำนาจ ผมบอกว่าสู้กันแบบนี้ครับ จะสู้กันไปทั้งชาติ เพราะฉะนั้นวันที่เรารอคอยกันนั้น ผมจะบอกว่าครั้งนี้พลเอกประยุทธ์เนี่ยนะครับ ท่านจะไปด้วยวิธีการใดๆก็เรื่องของท่าน แต่วันที่เราได้ประชาธิปไตยนั้น ครั้งนี้เราต้องหวงแหนมากที่สุด ทำข้อตกลงกันหมด ถ้าไม่ยอม ก็ไม่ต้องอะไรกัน เพราะอะไรครับ อย่างที่ผมบอกว่าการสลับอำนาจ ระหว่างนักการเมืองกับกองทัพ ไม่ทหารก็นักการเมือง แต่ประชาชนไม่เคยสลับตายกันเลย ตายยืนพื้นมาตลอดระยะเวลา 84 ปีมาแล้ว เพราะฉะนั้นผมจะชวนเพื่อนพ้องพี่น้องว่า เราต้องสร้างนักประชาธิปไตยขึ้นมา ให้เขาเป็นนักการเมืองที่เป็นนักประชาธิปไตย ปกป้องประชาธิปไตยพาประชาชนลุกขึ้นมาต่อสู้ เพราะเนี่ยนะครับ ถ้าเราได้คนที่เป็นนักประชาธิปไตยเข้าไป ใครมายึดอำนาจประชาชนก็ลุกฮือขึ้นมาปกป้อง ตุรกีไม่ได้ใหญ่อะไรไปมากกว่าไทยแล้วครับ แต่ไทยเราไม่ได้เตรียมหัวใจแบบนี้เอาไว้ต่างหากแล้ว เพราะฉะนั้นผมยังบอกกับพี่น้องว่า บทเรียนในวันข้างหน้า เราต้องเดินกันไปให้ถึง วันนี้เล็กน้อยมาก เถียงสู้ไม่ได้ปิดโทรทัศน์กระจอกที่สุด ทำท่าว่าเป็นนักพูดที่เก่ง แต่พอเถียงไม่ได้ ปิดทีวี เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ เราเองไม่รู้จะไปเสียใจทำไม นอกจากว่า คนที่ปิดนั้นเนี่ยนะครับ เป็นคนที่ไร้เกียรติที่สุด เมื่อคนไม่มีเกียรติไม่มีความรู้สึกใดๆรอวันเวลาก็แล้วกัน ผมเชื่อว่าเหตุการณ์ต่างๆนั้นเนี่ยนะครับ ที่คิดว่าจะชนะมันไม่ใช่ โดยที่เราไม่ต้องทำอะไรแล้วครับ เขาไม่ควรระวังหลังกับพวกเรา เขาควรระวังหลังกับพวกเดียวกันเองจำปากผมเอาไว้ เพราะฉะนั้นค่ำคืนนี้ เราเมื่อเป็นที่รับทราบกันวันพรุ่งนี้ Facebook Live YouTube รุกทุกรูปแบบ แชร์แล้วก็แชร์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 ต่อกันไป นะครับบอกกล่าวกันไปเชื่อผมเถอะครับ เขาจะรู้สึกผิดไม่น่าปิดพีทีวีมันเลย ชาวนาก็เล่น YouTube เล่น Facebook แล้วพอเล่นแล้วติดเลิกไม่ได้เลยทีนี้ ชาวสวนก็เล่น Facebook แล้วกรรมกรเล่น Facebook แล้วไปที่ไหนเจอคนก้มหน้าก้มตา ไม่จำเป็นเลยว่าจะต้องดูโทรทัศน์ หลังจากนั้นเปิดโทรทัศน์ไม่มีความหมายใดๆแล้วเพราะคนก้มหน้าสู้นะครับก้มหน้าสู้เพราะอะไรครับเผด็จการมันต่ำไงก็ต้องก้มหน้าสู้ นะครับเพราะฉะนั้นค่ำคืนนี้ พวกเราก็ไม่รู้ว่าจะได้คดีเพิ่มอยู่หรือเปล่า แต่ถึงไหนก็ถึงไหนแล้ว ไม่เป็นไร เชิญบรรดาเนี่ยนะครับพี่ๆบรรดาแกนนำพวกเราขึ้นมาร้องรำทำเพลง แต่พี่น้องอย่าเพิ่งลุกเต้นเชื่อผมเถอะ <laughs>